สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 6 วันนี้พี่เพิร์ธจะมาบอกภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาให้ฟังกันนะครับ คำแรกไวรัสโคโรนาภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าโคโรนาวิรุส โคโรนาวิรุส การติดเชื้อ คันเซน คันเซน และคำว่าผู้ติดเชื้อล่ะ คันเซนชะ คันเซนชะ เพราะว่าคำว่าชะเนี่ยแปลว่าผู้หรือแปลว่าคน ก็คือสามารถเติมหลังคำว่าคันเซนได้เลย กลายเป็นคันเซนชะ และอีกหนึ่งประโยคที่คนไทยนิยมพูดกันมากในช่วงนี้เลยก็คือ เราติดเชื้อแล้วหรือยังนะโคโรนาวิรุสนิคันเซนしたかなโคโรนาวิรุสนิคันเซนしたかなโดยอาการของคนที่เป็นโคโรนาไวรัสเนี่ยก็จะมีหลายอย่างด้วยกัน เริ่มจากไอเนาะไอภาษาญี่ปุ่นคือเซคิ เซคิ จาม คุชามิ คุชามิ อ่อนเพลีย คุตะคุตะ คุตะคุตะ มีไข้ เนซึกะอารุ เนซึกะอารุ มีไข้สูง เนซึกะทาไค เนซึกะทาไค ปวดหัว เริ่มจากคำว่าหัวก่อน หัวภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าอาตามะ อาตามะ ส่วนคำว่าเจ็บหรือปวด ภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าอิไต อิไต ฉะนั้นปวดหัวภาษาญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นอาตามากะอิไต อาตามากะอิไต เจ็บหน้าอก มุเนะกุรุชิ มุเนะกุรุชิ คำว่าหน้าอกภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่ามุเนะ มุเนะ ส่วนคำว่าคุรุชิภาษาไทยแปลได้หลายความหมายมาก แปลว่าเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน แน่น หรือแปลว่าอึดอัดก็ยังได้ครับ ต่อมาเป็นวิธีการป้องกันโคโรนาไวรัสสามารถทำได้หลายวิธีเลย เช่น การกักตัว การกักตัวภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าจิโคเคนเอคิ จิโคเคนเอคิ มาจากภาษาญี่ปุ่น 2 คำเนาะ คือคำว่าจิโคที่แปลว่าตนเอง บวกกับคำว่าเคนเอคิ เคนเอคิ ที่แปลว่าการกักตัวเพื่อป้องกันโรคระบาด เอา 2 คำมารวมกันเป็นจิโคเคนเอคิ ก็เลยแปลว่าการกักตัว และสามารถยังทำได้โดยการล้างมือบ่อยๆ ยกคุเทโออาราอุ ยกคุเทโออาราอุ ถ้าจะออกไปข้างนอกต้องสวมหน้ากากอนามัย คำว่าหน้ากากอนามัยใช้คำว่ามาสุคุ มาสุคุ สวมหน้ากากอนามัย มาสุคุโอซึเครุ มาสุคุโอซึเครุ รักษาระยะห่าง 距離を取る距離を取るตอนนี้ไวรัสโคโรนากำลังระบาดหนักมากในประเทศไทยขอให้ทุกคนระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ พยายามอย่าออกไปพบปะผู้คนโดยไม่จำเป็น หรือถ้าเกิดต้องออกจากบ้านจริงๆ ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและหมั่นใช้เจลล้างมือบ่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ทุกคนอยู่บ้านทำอะไรกัน คอมเมนต์ด้านล่างให้พี่เพิร์ธรู้ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ